สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการพิราบคาบข่าว โดยกรมกิจการพลเรือนทหารบกค่ะ
คุณผู้ชมครับ กองทัพบกมีความห่วงใยกับน้องๆเยาวชนในพื้นที่ตามแนวชายแดน จึงได้จัดโครงการถุงยังชีพเพื่อการศึกษา เพื่อช่วยเหลือน้องๆตามแนวชายแดนที่ขาดแคลนและได้โอกาสครับ
ไปชมภาพกันค่ะ
ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด-19 กองทัพบกมีความห่วงใยเด็กๆ ที่ได้รับผลกระทบจากการเข้าถึงแหล่งเรียนรู้ในการศึกษา ในพื้นที่ทุรกันดารที่อยู่ห่างไกลออกไป จึงได้ดำเนินงานตามโครงการถุงยังชีพเพื่อการศึกษา โดยได้เปิดรับบริจาคสิ่งของเครื่องใช้ และสื่อการเรียนการสอน ไม่ว่าจะเป็นชุดนักเรียน เสื้อผ้า รองเท้า รวมทั้งหนังสือและอุปกรณ์การเรียนต่างๆ จากกำลังพล ครอบครัว และประชาชนทั่วไป เพื่อนำไปมอบให้กับเด็กๆนักเรียนในพื้นที่ทุรกันดารค่ะ
รวมทั้งได้จัดยานพาหนะของหน่วยเป็นจุดรับบริจาคและประชาสัมพันธ์เคลื่อนที่เพื่อเชิญชวนกำลังพลและครอบครัวตลอดจนพี่น้องประชาชนในพื้นที่ร่วมบริจาคชุดนักเรียนเสื้อผ้ารองเท้าอุปกรณ์การเรียนหนังสือเรียนและหนังสืออื่นๆทั้งใหม่และเก่าที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วร่วมบริจาคตามโครงการถุงยังชีพเพื่อการศึกษาของกองทัพบกรวมทั้งรับบริจาคปฏิทินตั้งโต๊ะเก่าเพื่อมอบให้กับโรงเรียนสอนผู้บกพร่องทางการมองเห็นเพื่อนำไปจัดทำเป็นหนังสืออักษรเบรลด้วยครับ
หน่วยทหารของกองทัพบกทั่วประเทศ ได้นำสิ่งของที่ได้รับบริจาคในโครงการถุงยังชีพเพื่อการศึกษา มอบให้กับเด็กนักเรียนที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลทุรกันดารและโรงเรียนที่อยู่ในพระราชูปถัมภ์ของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เพื่อให้เด็กนักเรียนได้นำไปใช้ต่อยอดให้เกิดประโยชน์ต่อไป เป็นการส่งมอบความสุข สร้างรอยยิ้ม และสร้างบรรยากาศที่แสนอบอุ่นให้กับน้องๆ รวมทั้งทำให้ผู้ให้และผู้ส่งมอบมีความสุขใจและปลื้มปริ่มไปตามกันค่ะ
สำหรับโครงการถุงยังชีพเพื่อการศึกษาเป็นไปตามนโยบายของกองทัพบกที่ต้องการให้หน่วยทหารกำลังพลและครอบครัวตลอดจนพี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้ร่วมกันสร้างโอกาสบริจาคสิ่งของทางการศึกษาเพื่อนำไปมอบต่อให้กับเด็กนักเรียนในโรงเรียนต่างๆที่อยู่ในถิ่นทุรกันดารสำหรับท่านผู้ชมที่มีความประสงค์อยากร่วมกิจกรรมในโครงการนี้สามารถร่วมกิจกรรมได้ที่หน่วยทหารใกล้บ้านทุกแห่งทั่วประเทศนะครับ
ท่านผู้ชมคะขึ้นชื่อว่าเป็นประชาชนชาวไทยแล้วนะคะ ไม่ว่าท่านจะอยู่มุมใดของประเทศไทย กองทัพบกค่ะจะส่งความช่วยเหลือไปถึงทุกๆท่านเลยค่ะ
ครับพิทักษ์ราชันปกป้องประชารักษาแผ่นดินเพราะทหารเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาสครับหมดเวลาของรายการพิราบคาบข่าวแล้วผมและพี่ยีนต้องขอลาทุกท่านแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ